สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแตกประเด็น รายการที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกเหตุการณ์สำคัญ แยกทุกชั้นข้อมูล หาความจริงที่ซ่อนอยู่หลังข่าว พร้อมมุมมองคมกริบที่คุณไม่ควรพลาดแม้แต่วินาทีเดียว วันนี้เราจะพาไปแตกประเด็นร้อนที่กำลังสั่นสะเทือนทั้งประเทศและภูมิภาค พร้อมเปิดมุมใหม่ที่สื่อหลักไม่เคยเล่าให้คุณฟัง โลกกำลังแบ่งขั้ว และประเทศไทยกำลังถูกดึงเข้าสู่จุดตัดครั้งใหญ่ โดยไม่ได้ถามว่าเราพร้อมหรือไม่ นี่ไม่ใช่สงคราม แต่คือการประลองอำนาจที่ทั้งจีนและสหรัฐต่างต้องการให้ไทยขยับท่าที เพราะการเคลื่อนหมากเพียงก้าวเดียวของไทย ส่งแรงสั่นสะเทือนทั้งภูมิภาคได้ทันที ในจังหวะที่โลกกำลังแข็งกร้าวขึ้น การเสด็จเยือนประเทศจีนเนื่องในโอกาสครบรอบ 50 ปีความสัมพันธ์ทางการทูต กลายเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้สื่อต่างชาติจับตามองแบบไม่กระพริบ เพราะนี่ไม่ใช่แค่พิธีการ แต่คือสัญญาณว่าจีนต้องการแสดงบทบาท พันธมิตรที่เชื่อถือได้อย่างชัดเจน ปักกิ่งขยับหมากทันที ด้วยดีลซื้อข้าวไทย 500,000 ตัน แสดงให้เห็นว่าความร่วมมือไทยจีนไม่ได้เป็นเพียงคำพูดสวยหรู แต่มีผลประโยชน์จริงรองรับอยู่เบื้องหลัง สีจิ้นผิงให้การต้อนรับระดับสูงสุด ขณะที่เอกอัครราชทูตจีนประจำไทยระบุชัดว่า ความสัมพันธ์ของสองชาติยังคงลุกโชน และการเสด็จครั้งนี้จะผลักดันความร่วมมือให้ลึกขึ้นในทุกภาคส่วน จีนย้ำว่าไทยเป็นประเทศแรก ๆ ของอาเซียนในหลายเรื่อง ทั้งสถานะหุ้นส่วนยุทธศาสตร์แบบครอบคลุม และการฝึกร่วมกับกองทัพ PLA ครบทุกเหล่าทัพ ทั้งหมดสะท้อนว่าไทยคือจุดยุทธศาสตร์ที่จีนไม่ยอมปล่อยมือ ด้านรัฐบาลไทยเองกำลังเดินยุทธศาสตร์ใหม่ หลังนายกอนุทินประกาศไม่หวั่นภาษีทรัมป์และพร้อมหาตลาดใหม่รองรับสินค้าไทย เพราะในรอบ 10 เดือนแรกของปี 2025 ตัวเลขนักท่องเที่ยวจีนลดลงกว่า 34%ทำให้ไทยต้องเร่งกู้ความเชื่อมั่นจากนักท่องเที่ยวแดนมังกร ในเวลาเดียวกัน จีนแสดงท่าทีเป็นห่วงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา หลังมีรายงานการเสียชีวิต ปักกิ่งเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายใช้ความอดทน และย้ำว่าจะช่วยลดแรงปะทะตามสมควร เพราะเสถียรภาพชายแดนคือผลประโยชน์ของจีนในระดับภูมิภาค ขณะเดียวกันฝั่งสหรัฐอเมริกากลับส่งสัญญาณอีกแบบ วอชิงตันแจ้งระงับการเจรจาความตกลงการค้าต่างตอบแทนกับไทยชั่วคราว จนกว่าไทยจะยืนยันว่าจะปฏิบัติตามถ้อยแถลงร่วมที่เคยลงนามกัน แม้ไทยจะย้ำว่าประเด็นความมั่นคงไทยกัมพูชา เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่เกี่ยวกับการค้า แต่การเลือกเวลาแบบนี้คือแรงกดดันทางการเมืองชัดเจน ผู้นำไทยสหรัฐได้หารือกันแล้ว และมีการแจ้งไปยังผู้นำมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนว่า ไทยต้องการสันติภาพ แต่ต้องรักษาอธิปไตย พร้อมเน้นว่าการเก็บกู้ทุ่นระเบิดคือเงื่อนไขสำคัญที่สุดของไทย ซึ่งทั้งสหรัฐและมาเลเซียรับทราบตรงกัน แต่ภาพใหญ่ที่ปรากฏตอนนี้ชัดเจนมาก จีนกำลังใช้ความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ดึงไทยเข้าหา สหรัฐกำลังใช้แรงกดดันทางการค้าเพื่อทดสอบท่าทีไทย และวอชิงตันก็กำลังขยับเข้าใกล้กัมพูชามากขึ้น เพื่อตัดวงล้อมอิทธิพลจีนในภูมิภาค ในช่วงที่พนมเปญกำลังเผชิญปัญหาภายในหลายด้าน ทั้งหมดนี้นำไปสู่คำถามใหญ่ที่สุดของยุคปัจจุบัน ท่ามกลางแรงดึงจากทั้งสองขั้ว ประเทศไทยจะยังยืนตรงกลางได้จริงหรือไม่ หรือกำลังถูกเบียบให้เอนข้างใดข้างหนึ่งโดยไม่รู้ตัว ยุคนี้ไม่ใช่เรื่องของการทูต แต่นี่คือการเกมแย่งอำนาจของโลก ที่ไทยต้องเดินอย่างแม่นยำที่สุดในรอบหลายสิบปี วันนี้เราเปิดทุกชั้นข้อมูล แตกทุกประเด็นเพื่อให้คุณเห็นภาพจริง อย่าลืมติดตามเราต่อไป เพราะเรื่องใหญ่ยังไม่จบ นี่คือแตกประเด็น แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ